สวัสดีค่ะ มาพบกับสาในสวนหลังบ้านของน้องสาค่ะ ในช่วงแนะนำต้นไม้วันนี้ น้องสามีต้นไม้ให้พวกพี่มาทายว่าเป็นต้นอะไร มาดูภาพกันเลยค่ะ รู้หรือยังคะเป็นต้นอะไร ถ้ายังไม่รู้ น้องสาเฉลยเลยนะคะ มันคือต้นขนุนค่ะ ต้นขนุนมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศอินเดียค่ะ ต้นขนุนมีดอกสองเพศในต้นเดียวกัน ผลอ่อนนำมาเป็นอาหารได้ค่ะ ผลสุกมีรสหวานสามารถนำมารับประทานได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รากและแก่นใช้ย้อมผ้าและแพร่ไหมได้ค่ะ รากนำมาปรุงเป็นยาแก้ท้องร่วงได้ค่ะ วันนี้น้องสาวพูดเรื่องต้นขนุนมามากแล้ว และน้องสาวก็เริ่มหิวแล้วด้วยค่ะ น้องสาวขอตัวไปเด็ดผลของขนุนก่อนนะคะ เอ๊ะ ลืมลาพี่ๆ ขอตัวไปปีนต้นขนุนกันนะคะ บ๊ายบาย